สวัสดีครับวันนี้มาเสนอพัดลม ขนาดเล็กนะครับพัดลม DC 12 โวลต์นะครับเป็นพัดลมที่มีขาหนีบนะครับ นี่นะครับขาหนีบ นะครับก็ไปประยุกต์ใช้นะครับหนีบ ได้นะครับ ตาม ที่มีอะไรให้เราหนีบให้เราเกาะนะครับ ตัวนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็ปลั๊กที่ให้มาเนี่ย เป็นปลั๊ก ตัวนี้นะครับที่จุดบุหรี่เหมือนกัน ก็การต่อใช้งาน นะครับถ้าใครไม่อยากตัดสายก็ซื้อปลั๊กตัวเมีย นะครับมาต่อ หรือใครหรือต่อตรงเลยก็ได้ครับ นะครับ ขั้วบวกนะครับอยู่ตรงกลางตรงนี้นะครับขั้วบวกส่วนขั้วลบจะอยู่ขอบด้านข้างนะครับ ก็ ให้ดูความแรงนะครับ ก็ ตัวเล็กๆนะครับแต่ให้ลม แรงนะครับ แม้ตัวจะเล็กนะครับแต่ ลมที่ออกมาเนี่ยเย็นเลยนะครับก็ สำหรับท่านที่ อยากได้ไปประยุกต์ใช้งานนะครับงานโซลาร์เซลล์ก็ได้ ครับหรือจะเป็น ติดรถนะครับเสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถได้เลยทันทีนะครับ12 โวลต์ ก็ นำไปประยุกต์ได้หลากหลายครับผมราคาไม่แพงครับสนใจติดต่อได้ครับ SR solarcell สวัสดีครับ